ทฤษฎีวงกลมผสมสามเหลี่ยมคล้ายทำยังไงมาดูกันนะครับ อันนี้เขาจะให้อะไรครับให้วงกลมมา2วงนะฮะให้สามเหลี่ยมมา2รูปด้วยกันนะครับ เริ่มต้นจากเส้นตรง AB ตัดกับ CD นะครับที่จุด T นะครับโอเคนะ แล้วก็ AC แล้วก็ BD นะครับพวกนี้เป็นจุดอยู่บนวงกลมนั่นเองนะครับ จงหา x กับ y มาหารกันทำยังไงดีนะครับ เริ่มต้นนะครับจากจุดนี้นะฮะจากจุด T สัมผัส เดี๋ยวเราจะลากเส้นมาสัมผัสสักอันนึงก่อน นะครับ ลากเส้นตรงมาสัมผัสนะครับ ฟืบ โอเค จากนั้นนะครับเราก็จะมาดูครับ สมมุติว่าเราจะเริ่มต้นจากตอนนี้เป็นมุมอะไรดี ตรงนี้เป็นมุมหนึ่งแล้วกันฮะ มุมหนึ่งนะครับ มุมหนึ่ง มุมหนึ่งนะ อันนี้คือเส้นตรงสีแดงใช่ไหมกับเส้นตรงสีดำก็คือ CD นะตัดกันมุมต้องเท่ากัน ตรงนี้จะกลายเป็นมุม2มุม2แล้วกันนะฮะใส่หมวกคือมุม2นะครับ งั้นอันแรกนะครับก็คือมุม1เท่ากับมุม2แล้วนะ มุม1กับมุม2เท่ากันนะ สเต็ปต่อมานะครับ เราก็จะมาหา เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อนแล้วกันฝั่งขวานะครับ มันจะมีมุมที่ทฤษฎีบอกว่า สมมติว่าเรา มีคอร์ดนะนี่คือคอร์ดนะครับ คอร์ดสัมผัสกับใครครับ คอร์ดทำมุมกับเส้นสัมผัสอันนี้คือ สมมติว่าเป็นเส้นอะไรเส้น PQ เส้น PQ PQ คือเส้นสัมผัสนะฮะเส้นสัมผัสนะฮะ PQ มาสัมผัสกับคอร์ด นะ คอร์ด T อะไรครับ TD เขาบอกว่าอย่างนี้จากทฤษฎีคือมุมภายนอกนะมุมภายนอกคือมุมที่เส้นสัมผัสกับคอร์ดเนี่ยทำมุมกันเมื่อไหร่ มันจะเท่ากับมุมที่อยู่ตรงข้ามคอร์ดนะฮะก็คือตรงนี้ นะฮะสมมุติว่าให้เป็นมุม3นะงั้นมุม1เท่ากับมุม3ครับ มุม1เท่ากับมุม3ทฤษฎีก็คือ มุมระหว่าง นะครับมุมระหว่างคอร์ด กับเส้นสัมผัส นะฮะคอร์ดกับเส้นสัมผัส จะเท่ากับอะไรฮะ เท่ากับ มุมตรงข้ามมันเอง มุมตรงข้ามคอร์ดโอเคไหมครับ โอเคตรงนี้นะฮะมุม1เท่ามุม3นะครับ จากนั้นนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูอีกอันหนึ่ง แสดงว่า มุมอะไรครับมุม2มุม2ก็คือมุมที่เส้นสัมผัสทำกับใครครับทำกับคอร์ด คอร์ด CT นะครับเนี่ยมุม2นะ ก็ต้องเท่ากับอะไรครับเท่ากับมุมตรงข้ามก็คือตรงนี้ เท่ากับมุม A นะฮะก็กลายเป็นมุมอะไรมุม4 งั้นมุม2ย่อมเท่ากับมุม4ครับมุม2ย่อมเท่ากับมุม4โอเคไหมครับ มุม2ย่อมเท่ากับมุม4โอเค งั้นเราจะติ๊กแล้วนะ แสดงว่า1เท่ากับ2 1เท่ากับ3นะ2เท่ากับ4แสดงว่า2เท่ากับ4แสดงว่า3กับ4ต้องเป็นไงฮะ3กับ4คือมุมที่เท่ากัน งั้นมุม3คือติ๊กนี้ฮะ1ครั้งมุม4คือติ๊กนี้1ครั้งนะครับมุม3ย่อมเท่ากับมุม4นะครับโอเค ได้แล้ว1อันนะได้1มุมนะ จากนั้นมุม2คืออะไรอันนี้สามเหลี่ยม2รูปนี้มันอะไรครับมันตัดกันใช่ไหมมันตัดกันแสดงว่ามุมตรงข้ามต้องเท่ากัน งั้นแสดงว่ามุมนี้ นะมุม2นะฮะเท่ากับมุม2นี้นะฮะโอเค งั้นเรามีสามเหลี่ยมเท่ากันทุกประการ2อันก็คือสามเหลี่ยมอะไรครับสามเหลี่ยม A C T A C T เท่ากันทุกประการกับสามเหลี่ยมอะไรครับB T D B T D นะครับโอเคนะฮะนั้น มุมตรงข้ามเขาคืออะไรครับ สมมติว่าเอาด้านซ้ายก่อนนะมุมตรงข้ามตัวนี้มุม2นะครับคือ x หารกับอันนี้มุมตรงข้ามมุม2เขาคืออะไรครับ คือ10ย่อมเท่ากับตัวนี้ไม่มีใช่ไหมตัวนี้ไม่มีมุม4ตรงข้ามไม่มีมุม3มีแต่ไม่เอานะครับก็ต้องเอาเป็นมุม3เหมือนกันครับ มุม3 1 2 3เหมือนกันนะอันนี้ต้องเป็นมุม3 1 2 3นะครับคู่ที่3นะครับมุม C ย่อมเท่ากับอะไรครับก็คือ y หารมุม C อันนี้คือตรงข้ามมุม3ของเราคือ8นะฮะโอเค นั้นเป้าหมายคือเราอยากได้ x ต่อ y นะฮะก็สลับที่กันเอา y ลงมาหารนะครับก็ได้ x หารกับใครหารกับ y นะฮะจะเท่ากับอะไรครับ10 10ขึ้นมาคูณหารด้วย8ก็ตัดทอนกันนะครับเอา2ตัด2 5เป็น10 2 4เป็น8นะฮะตอบ5ส่วน4ไป